ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ ผลไม้ก็ถูกนะคะ 50 บาทเลย 35 ค่ะ หอยชุดละ 50 บาท โอเค
ใหม่ๆ เลยครับ
ใหม่ๆ เหมือนพ่อค้า
เหมือนเดิม
ทำไมครูดาเขาไม่ท่าเราอะ
เขาหิวเลยเนี่ยคุณยาย
ฮะ
เขาหิว
หิวเรื่องอะไร ก็กินด้วยกันน่ะ แล้วไปซื้อน้ำพริกร้านนั้นน่ะ
ร้านไหนคะ
ตึ้น ลังไกล แล้วทำไมเขาไม่โทรหายายวะ
เขาเห็นยายถ่ายคลิปอยู่ เขาให้ยายถ่ายคลิปกลับมา
บ่ โอเคค่ะ
เขาเห็นยายทำงาน เขาก็เลยปล่อยให้ยายทำงาน
วันนี้นะกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ เออ เดี๋ยว เนี่ย ฟ้าใส ชื่อระบตูดไก่นะ
ไลฟ์สดทำคลิปเนี่ย
เปล่า ทำคลิป
ไปร้านนู้น ตูดไก่ร้าน
ครบยัง
ใช่เจ้า
ยัง
ค่อย ของค่อยได้กันแล้ว
คือถ่ายมาแล้ว หันคือได้หน่อยเลย
ก็เพิ่งขึ้น อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สด
อ๋อ รอบสอง
ถ่ายคลิป
ไปไปไป
ตูดไก่ร้าน
ผมซื้อกันแล้ว ของผม พวกผมเนี่ย ของแม่ไปซื้อเอา
ของคุณดาซื้อแล้วกับคุณวิเชียร
คืออะไรวะ
ร้านนี้ไม่ใช่เหรอที่จะเอาก้อย ร้านไหน นี่ในก้อยร้านนี้เหรอ
ไม่ใช่ ที่เราซื้อ
ไปเจอ FC คนนั้นน่ะ
ซื้อเมื่อวานก็มีร้านนี้
ป้าเอาไว้ถ่ายออกทีวีให้หน่อย
สวัสดีค่ะ นี่เขาอุตส่าห์เรียกยายว่าป้าถอน
มาเที่ยวเหรอจ๊ะ
ยายจำลองค่ะ
สหายป้าถอนน่ะเหรอ
ทำไมมาทำอะไรครับ
ฮะ
มาเที่ยวเหรอ
มาวันตัดสิน
ตัดสินเหรอ
วันที่ 20 เด้อ ตอนนี้มาอุดหนุนหน่อย อุตส่าห์เขาทักค่อยนี่
เห็นเลี้ยวปั๊บนึกว่าถูกแล้ว ป้าจำลอง
เจ้าติดตามค่อยมาอยู่บ่
ก็ตาม
เจ้ากดเข้าไปในช่อง YouTube ว่าป้าจำลองสหายหลายคน กดเข้าไปแม่ ติดตามค่อยแล้ว ฉันคอยมีชื่อเจ้าได้นี่ มากด ขายก่อนก็ได้ อ้าย <laughs> อี คือหน้าหล่อเบิดคู่คนแท้วะ เมียคือบ่ให้เมียมาขายแม่ เมียบ่มี เมียไปกินปลาทูตาย บ่ ถ้ากินปลาทูสดๆ นี่มัน <laughs> หัวแล้วแม่ค้าคนนั้นนะ ข่อยเป็นคนตลกเด้อ อย่าไปถือสาข่อยได้
จ้ะไม่ได้ถือสา
เอ อ
อันนี้จะเป็นปลาร้าบอง
เดี๋ยวให้โอ้โหนี่ เลขเข้ามาเลขเข้ามาใครอยากซื้อตับไก่ตับคนก็มาเลยเด้อร้านนี้นะ
30จ้า
สุดยอดนี่ผู้สาวสวยมากเลยเนี่ย คอยสิโปรโมทให้เจ้าอันนี้แม่ปวดเยี่ยวก็ปวดเยี่ยวอ่ะ
30 เดียวกัน
ร้านนี้ยังบ่มีห้องน้ำเนาะ
นู่นห้องน้ำอยู่ริมนะ
โอ้ยบ่ไปดอกข่อยย่านเขาจี้
เขาไม่จี้นะ
โอ้ย
เขาขอซื่อๆแหละ
ย่านเจ้านะจี้ข่อยไหม
ครับ
20
ไม่ร้านน้ำพริกนะครูดาร้านน้ำพริกที่เจอฝรั่ง
มันเขาจบแล้ว
ก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนค่อยไม่ให้เจ้า ซื้อหรอกนะ
ซื้อสูตรไก่ให้เสร็จก่อน
20ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
มีตูดไก่ไหม
ตูดไก่หมดครับ
หมดครับวันนี้เหลือแต่ปีกครับ
ตูดคนได้ไหม
<laughs> ยังไม่สุกจ้ะ
อันนี้จะเป็นไอ้นี่หนังไก่ครับ
เขาเบิดแล้วแม่ตูดไก่วะ
ตูดหมดแล้วจ้ะ
หน้ายายบ่แม่นบอก
ไม่ใช่ครับ
ไม่เขาเบิดแล้ว
อันนี้หนังไก่ครับ
ร้านไหนมีตูดไก่
จะมีอีก
ไหนไหนไหน
ร้านนึงนะ
เอาอย่างจริงจังเจ้าเข้าไปกดเบิ่ง YouTube คุณยายจำลองหรือปะ
จ้าก็กดอยู่มีชื่ออยู่
ช่องอะไร
ก็คุณยายจำลองเฉย
เปล่า
แล้วเปลี่ยนใหม่อะไร
คุณยายจำลองสหายหลายคน
อ๋อไม่
เอามากดเลยตอนนี้คันค่อยบ่เห็นค่อยบ่เชื่อเลยนี่
ว้าวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยกดเน็ตไม่มี
โอ้ยค่อยคือมีเน็ตสัตว์
กดอยู่แล้วแหละ อ้าวก็ยายมีแล้ว
ขี้ตัวได้เจ้านี่เจ้าอย่ามาขี้ตัวข่อยเด้อ
โอ้ยจะคิดตัวอีกอย่าง
อ่ะอันนี้
ตับไก่เหรอตับไก่ก็กินเหรอ
เอาจาก5 ไม้เลย
ไม้ละ5 บาท5 ไม้ก็ 20
เอาโลด เท่าไหร่ก็เอา แล้วอันนี้อะไรนะ อันนี้เนื้อบอก
ครับเนื้อวัวครับ
ยายผู้ติดตาม
อันนี้เด้ค่ะ
เยอะแยะ
อันนี้เด้
เอาก็จะกดให้อยู่
ไอ้คุณยายนี่ไง
ครับอันนี้ไส้อั่วครับ
คุณยายจำลอง
เอาเลย อันนี้ไม้เท่าไหร่คะชุดหล่อ
ไม้ละ10 บาทครับ
ไม้ละ10 บาทเอาไปกิน
เอา 20 ไม้เหรอครับ
อันนี้ด้วย เอาค่อยเอาอันนี้ไหม กดเข้าไปเลยป้าจำลองสหายหลายคนข้าเจ้าบอกกดหาข่อยเจ้าบ่ได้เป็นแฟนข่อยเด้
กด
นี่ไงพี่เอกกดให้อยู่
กดเป็นแฟนอยู่เนี่ย
ไม่ได้ใส่แว่นมาจำ
กดเลย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยจะมาสนับสนุนอีกไหม
นิ้วมันล็อก
อีหยัง อย่ามาหาว่าวเด้อ
นิ้ว ล็อก
อุ้
กดแล้ว
ยเจ้าน่ะคันแม่นข่อยสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนาะ เนาะเอ้ยเนาะ สตอเบอรี่เลยสตอเบอรี่
คุณยายจำลอง คุณยายจำลองอะไรนะสหายอะไรนะ สหายอะไรนะคุณยาย
สหายหลายคนค่ะคุณพี่อุ้ย
85
ไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้า เดี๋ยวข้อยสิถามชุมเจ้าแบบบ่ได้แม่นดราม่าเด้อ เมียชุมเจ้าคือบ่มาขายวะ
เพิ่งกลับตะกี้ครับ
โอ้ เจ้าฮักเมียเนาะ
จ้า เดี๋ยว
เจ้าคือบ่ฮักยายซะ
จ้า อันนี้กำลังจะไลฟ์ให้อยู่คน พี่เอกเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย ผมก็บอกแล้ว
หาเรื่อง
มันไม่ค่อยดี
เน็ตไม่ค่อยดี
โอ้ สายตาไม่ค่อยดี หรือเน็ตไม่ค่อยดี เออ อีหลีเนาะ ชุมเจ้านี่ก็ได้
บอกมีรายได้คือยายเนาะ
ป้า ข้อยก็บ่ได้หลายเนาะ เจ้าก็มาหาเว้าแหม
อะไร
ถึง 100 หรือยัง
ยังครับ
อะไรมั่งที่ไม่ถึง 100
เดี๋ยวนะ
เอาให้ถึง 100 เลยปะ
หนึ่งสอง
จบเรื่อง
สาม สี่ ห้า หก
บวกกันนะ คนละ 50 อย่าขี้โกงนะ ห้ามโกงเด้ เออ
จ้า
คนละ 50 ร้านนี้ก็ 50 ร้านนี้ก็ 50 โอเคไหม
จ้า อันนี้ 60 แล้วครับ 60 แล้ว
แล้วเหลืออะไรที่ยังไม่ถึง 100
ครับ เดี๋ยวจะเอาตับเพิ่มให้นะ
เจ้าบ่ย่านข้อยกินตับชุมเจ้าวะ
รอครับ
ตับ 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 เอาเลย เอาเลยเลย
ปวดเยี่ยวเลย
นั่น ข้อยว่าแล้ว คันเจ้าเจอข้อยนะ แม่นหยังกะสิ อีหยังมีหยังหลายอย่าง
เดี๋ยวเอาไก่ด้วยนะ
จ้า
ครับ
เอามาโลด 100 นะ แบ่งคนละ 50 บาท
จ้า 100 บาทพอดี
ข้อยบ่จ่ายอ่ะ
จ้า กดออก
บ่จ่าย เบิ่งกว่า
กดออก
ป้า
เดี๋ยวเขาติดตามแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ถึง 8 นาทีก่อน ยังบ่ฮอด
มา 8 นาทีทำไม
เจ้าคือหล่อแท้ เมียเจ้าคือสิฮักเจ้าเนาะ
โอ้ยอย่าฮักกันเนาะ
โอ้ ฮัก เพราะว่าเจ้าเป็นคนขยันเนาะอ้ายเนาะ
คุณยายจำลองสหายหลาย
สหายหลายคนนะคะ สุดที่รัก
นี่ผมยังไม่ได้เติมเน็ตนี่ ไม่ได้โกหกนะเนี่ย จ้ะ
เจ้าบ่ได้เติมเน็ตแต่เจ้าขี้ตั๋ว
เดี๋ยวไปนั่นที่บ้าน
เออ
ไปเน็ต ไปเน็ตที่บ้าน
ชิคเคน ชิคเคน
เนี่ยกดให้อยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปบ้านกกอกนะ
ครับ
ไปมาแล้ว รูป
ไปอีหลีบ่
รูปยังมีเลย ตอนนั้นยังที่ไปยังมีพญานาคอยู่
แต่ตอนนั้นมีนี่ ไม่มีแล้วนี่
ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ถอด
เขาเอาไปแล้วอ่ะ ป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ
ครับ
ผมยัง
จะเอาเน้นๆ เด้อ
จ้า
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
อันนั้นพิเศษบ่
บอกครับ ของลูกค้าครับ
นึกว่าพิเศษ เจ้าคือแฟนข่อยแท้ซั่น
เนื้อวัวครับพี่
โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ มาเจอสองหนุ่มค่ะ เขาเป็น FC คุณยายตั้งแต่สมัยหมาสามหางค่ะ ตอนนี้หมามีหางเดียวค่ะ
อันนั้นปลาร้าบองครับแม่
โอ้โห
ใส่น้ำพริกแมงดา
อันนี้
แมงดาเหลือกระปุกเดียวครับ เป็นแบบนี้ครับ
โอ้
โอเค ประมาณนี้นะคะ